สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับผม หากถูกใจคลิปและ Channel ช่องนี้นะครับ ก็สามารถช่วยเหลือและให้กำลังใจด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ อย่างการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์นะครับผม ช่วยผมด้วยนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปวันนี้นะครับ ด้วยบทสัมภาษณ์ล่าสุดของฟานไดค์กันนะครับ ฟานไดค์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ทางการของลิเวอร์พูลไว้ว่า เขาคาดหวังว่าทุกคนนะครับคงน่าจะชอบสถานการณ์ของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ เพราะทีมลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูง และมีโอกาสเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก เขาจึงอยากให้ทุกคนนะครับมาสนุกสนานกับช่วงเวลานี้กันเถอะนะครับ แม้ล่าสุดลิเวอร์พูลจะบุกไปแพ้ทีมอาร์เซนอลที่ลอนดอน และเล่นเกมครึ่งแรกกับทีมเบอร์นลีย์ได้ไม่ดีก็ตาม แต่เกมครึ่งหลังนะครับ ทีมลิเวอร์พูลก็เล่นได้นิ่งขึ้น จนสามารถพลิกกลับมาเอาชนะทีมเบอร์นลีย์ได้ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ทีมลิเวอร์พูลชุดนี้ก็จะเล่นเพื่อชนะ และพยายามหาทางเอาชนะคู่แข่งให้ได้อยู่เสมออยู่ดีนะครับ ไม่ว่าจะต้องแข่งกับทีมไหนก็ตาม ตอนนี้นักเตะลิเวอร์พูลนะครับจะได้รับวันหยุดส่วนตัวประมาณ สองถึงสาม วัน เขาจึงหวังว่าหลังกลับมาจากวันหยุดนะครับ พวกนักเตะลิเวอร์พูลจะกลับมาสดชื่นกระปรี้กระเปร่ากันอีกครั้ง โดยไม่มีอาการบาดเจ็บ และไม่มีอาการป่วยจากไข้หวัดมารบกวนอีกนะครับ ฟานไดค์นะครับยังให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมอีกว่า เขาคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสมเลยนะครับ ที่ต้องจับเคอร์ติสโจนไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาในครึ่งหลังที่แข่งกับเบอร์นลีย์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เขาก็เข้าใจว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องปรับตัวและเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะนี่คือฟุตบอลนักเตะคนไหนเนี่ยก็ตามนะครับ ที่ได้รับโอกาสลงสนาม ก็ต้องเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองออกมาให้ได้ ไม่ว่าจะเล่นในตำแหน่งไหนก็ตามนะครับ ตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่สำคัญที่มีความกดดันสูงมาก นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนนะครับ จึงต้องพร้อมเสมอที่จะแสดงผลงานออกมาให้ได้ ในเกมนัดล่าสุดนะครับ เขาจึงประทับใจผลงานของเอเลียสและผลงานของโจนที่เล่นตำแหน่งแบ็คขวามาก และดีใจที่เอเลียสและโจนสามารถคว้าโอกาสและโชว์ผลงานที่ดีออกมาช่วยเหลือทีมได้ โดยเฉพาะเอเลียสนะครับ แม้ว่านักเตะลิเวอร์พูลบางคนจะเป็นตัวสำรอง แต่เขาก็อยากให้นักเตะบนม้านั่งสำรองเหล่านั้น สามารถลงมาสร้างผลกระทบที่ดีให้กับทีมได้เสมอ ซึ่งเอเลียสก็ได้แสดงให้เห็นเป็นตัวอย่างที่ดีอีกครั้งในเกมกับเบอร์นลีย์ ฤดูกาลนี้นะครับเป็นฤดูกาลที่นักเตะตัวสำรองของลิเวอร์พูลสามารถลงมาสร้างความแตกต่างให้กับทีมลิเวอร์พูลได้หลายครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมลิเวอร์พูลต้องการในตอนนี้นะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของฟานไดค์นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาอัปเดตข่าวของคอเนอร์ แบรดลีย์กันนะครับล่าสุดเว็บไซต์ทางการของลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าคอเนอร์ แบรดลีย์นะครับคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนมกราคมของทีมลิเวอร์พูลหลังแบรดลีย์นะครับยิงประตูแรกให้กับทีมลิเวอร์พูลได้ในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเชลซีไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งที่สนามแอนฟิลด์นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับแบรดลีย์ด้วยนะครับผมนอกจากนั้นแล้วนะครับทาง Anfield Sector นะครับก็ได้ออกมารายงานว่าแบรดลีย์ได้เดินทางกลับมายังเมอร์ซี่ไซด์แล้วนะครับและจะลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในสัปดาห์นี้นะครับหลังล่าสุดเจ้าตัวนะครับก็ไปตัดผมใหม่เปลี่ยนลุคของตัวเองนะครับและดูเหมือนว่าสภาพจิตใจจะดีขึ้นแล้วนะครับก็นี่นะครับเป็นภาพล่าสุดของแบรดลีย์นะครับก็นะครับเปลี่ยนทรงผมใหม่นะครับเปลี่ยนลุคของตัวเองนะครับแล้วก็มีการถ่ายรูปกับแฟนบอลนะครับด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มผ่องใสนะครับก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีเลยทีเดียวนะครับประจำสัปดาห์นี้นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ข้อมูลจากทางแมตต์ลอนะครับแมตต์ลอนะครับนักข่าวจากเว็บไซต์เทเลกราฟซึ่งมีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า ห้าแสนเก้าหมื่น คนนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าอังเก้ปอสเตโคกูนะครับผู้จัดการทีมสเปอร์ก็ได้รับความสนใจจากทีมลิเวอร์พูลเช่นกันนะครับแต่ตอนนี้ชาบี อลอนโซ่ผู้จัดการทีมเลเวอร์คูเซ่นเป็นตัวเต็งอันดับที่หนึ่งและทีมสเปอร์นะครับมั่นใจว่าปอสเตโคกูจะไม่ย้ายไปคุมทีมลิเวอร์พูลแน่นอนแม้ลิเวอร์พูลจะใส่ชื่อปอสเตโคกูไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกก็ตามนะครับปอสเตโคกูนะครับจะไม่ย้ายไปคุมทีมไหนทั้งนั้นในช่วงซัมเมอร์นี้และอยากสานงานที่เขาได้ทำไว้ที่สเปอร์ต่อไปนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลจากทางแมตต์ลอนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ข้อมูลจากเจมี่คาราเกอร์นะครับเจมี่คาราเกอร์อดีตนักเตะลิเวอร์พูลและกูรูฟุตบอลชื่อดังในสมัยนี้นะครับก็ล่าสุดก็ได้ออกมาวิเคราะห์นะครับและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับชาบี อลอนโซและวิเคราะห์สไตล์การเล่นของทีมเลเวอร์คูเซ่นนะครับไว้ว่าเขาคิดว่าทีมลิเวอร์พูลชุดนี้นะครับของเยอร์เกนคล็อปเล่นบอลกันแบบ direct มากกว่าทีมเลเวอร์คูเซ่นของอลอนโซนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับลิเวอร์พูลยังพาบอลขึ้นไปข้างหน้าเร็วกว่านะครับและใช้การ counter attack มากกว่าเลเวอร์คูเซ่นนะครับเลเวอร์คูเซ่นของอลอนโซนะครับมีสไตล์การเล่นคล้ายกันกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลามากกว่าที่จะคล้ายกับทีมลิเวอร์พูลของคล็อปนะครับคาราเกอร์นะครับยังพูดแบบตรงๆนะครับแบบไม่อ้อมค้อมอีกว่าเขาคิดว่าอลอนโซจะมาคุมทีมลิเวอร์พูลและเชื่อว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากนะครับที่อลอนโซ จะมาคุมทีมลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปป์นะครับอลอนโซ่นะครับกำลังทำงานของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับเขาแค่ต้องนำปรัชญาการเล่นของตัวเองมาถ่ายทอดให้กับนักเตะลิเวอร์พูลก็เท่านั้นนะครับบางทีทีมลิเวอร์พูลของอลอนโซ่นะครับอาจเป็นทีมที่มีการผสมผสานนะครับสไตล์การเล่นระหว่างตัวอลอนโซ่เองและคล็อปป์ก็เป็นไปได้นะครับและสำหรับเขาแล้วนะครับเขาคิดว่าตอนนี้อลอนโซ่เป็นผู้จัดการทีมรุ่นใหม่ที่ฉลาดที่สุดในตอนนี้นะครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นที่น่าสนใจของคาราเกอร์นะครับภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นการอธิบายของคาราเกอร์นะครับซึ่งออกมาอธิบายสไตล์การเล่นนะครับของทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนของอลอนโซ่นะครับผมนะครับทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนของอลอนโซ่นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับอีก เก้าสิบห้า ทีมนะครับในลีกชั้นนำของยุโรปในฤดูกาลนี้นะครับก็จะเน้นการผ่านบอลเป็นพิเศษนะครับแต่ละเกมนะครับก็ผ่านบอลเฉลี่ยแล้วถึง หกร้อยแปดสิบสาม ครั้งเลยทีเดียวนะครับเป็นอันดับหนึ่งนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับทีมอื่นๆอีก เก้าสิบห้า ทีมนะครับผมนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการผ่านบอลสั้นนะครับอลองโซ่ก็เน้นเรื่องของการผ่านบอลสั้นเป็นพิเศษมากนะครับ เมื่อนำนะครับมาเปรียบเทียบสไตล์การเล่นนะครับในส่วนของเรื่องของการผ่านบอลนะครับก็จะพบว่าสไตล์การเล่นของทีมเลเวอร์คูเซ่นของอลองโซ่นะครับมีความคล้ายคลึงกันกับนะครับและก็มีจำนวนการผ่านบอลมากเท่ากับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับและก็ทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับซึ่งสองทีมนี้นะครับอีกสองทีมก็มีผู้จัดการทีมชาวสเปนคุมทีมอยู่นะฮะส่วนทีมลิเวอร์พูลนะครับก็อยู่นะครับผ่านบอลนะครับในระดับกลางนะฮะนี่ก็เป็นการวิเคราะห์สไตล์การทำทีมนะครับของคาราเกอร์นะครับซึ่งออกมาวิเคราะห์ว่าสไตล์การเล่นของอลอนโซ่นะครับสไตล์การทำทีมของอลอนโซ่มีความคล้ายมีความคล้ายคลึงนะครับกับสไตล์การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็จับตาดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับส่วนตัวแล้วผมมั่นใจประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าอลอนโซ่จะมาคุมทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูโปรเจกต์ต่อไปของคล็อปหลังลาออกจากลิเวอร์พูลกันนะครับล่าสุดมิลเลอร์นะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าโปรเจกต์ต่อไปของเยอร์เกนคล็อปนะครับหลังลาออกจากลิเวอร์พูลซึ่งสิ่งนะครับที่คล็อปจะทำเป็นโปรเจกต์ส่วนตัวของเขาต่อไปก็คือการสร้างบ้านนะครับโดยเขานะครับจะสร้างบ้านสองหลังด้วยกันนะครับหลังที่หนึ่งนะครับเขาจะสร้างบ้านที่เมืองวิสบาเดนซึ่งตั้งอยู่ใกล้เมืองแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมันนะครับโดยมีจุดประสงค์เพื่อให้ได้ใกล้ชิดกับครอบครัวมากขึ้นนะครับหลังเพิ่งได้กลายเป็นคุณปู่และจะทำหน้าที่เป็นคุณปู่นะครับระหว่างช่วงพักงานจากวงการฟุตบอลนะครับ ส่วนหลังที่สองนะครับเขาจะกลับไปคุมงานสร้างบ้านที่เกาะมายอร์กาประเทศสเปนซึ่งเป็นสถานที่เที่ยวที่เขาชื่นชอบต่อนะครับหลังก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง คล็อปและอูล่าภรรยาของเขานะครับได้ซื้ออสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งบนเกาะที่อยู่สูงกว่าบนพื้นดิน ห้าพัน เมตรนะครับมาด้วยราคาประมาณ สามจุดสี่ ล้านปอนด์นะครับมาจากรอฟรีนะครับศิลปินและนักธุรกิจชาวสวิสนะครับคล็อปคาดหวังว่าบ้านบนเกาะหลังนี้นะครับจะกลายเป็นสวรรค์ของครอบครัวนะครับที่ได้ที่ใช้นะครับไฟฟ้าน้อยลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และใช้ระบบชลประทานที่ทันสมัยที่ควบคุมโดยโทรศัพท์มือถือนะครับอย่างไรก็ตามนะครับกระบวนการการสร้างบ้านหลังนี้นั้นล่าช้ากว่ากำหนดนะครับคล็อปจึงบอกกับเพื่อนๆว่าเขาตั้งใจจะกลับไปคุมงานสร้างบ้านบนเกาะต่อนะครับและจำเป็นนะครับต้องไปอยู่บนเกาะนั้นนะครับนานเลยทีเดียวนะครับเพื่อให้กระบวนการการสร้างบ้านบนเกาะมายอร์กาเสร็จสิ้นสักทีนะครับนี่ก็เป็นโปรเจกต์ต่อไปของคล็อปหลังลาออกจากลิเวอร์พูลนะครับผม
ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข้อมูลจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับโรมาโน่นักข่าวคนดังของยุคนี้นะครับก็ได้ออกมารายงานว่าเรอัลโซเซียดาดนะครับประกาศได้ออกมานะครับประกาศอย่างเป็นทางการว่าได้ต่อสัญญาทาเคฟุสะคุโบะนะครับปีกทีมชาติญี่ปุ่นที่มีข่าวกับทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วเรียบร้อยนะครับโดยคุโบะได้ต่อสัญญากับทีมออกไปถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอันจบข่าวลือนะครับเกี่ยวกับ คุโบะและลิเวอร์พูลนะครับที่มีออกมาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม